พระอาจารย์ครับ เวลาที่ไม่มีใครอยู่ข้างๆ เราควรจะพึ่งใครครับ
ลองฟังถ้อยคำของพระตถาคตดูเถิดวัตสะ
อานนท์ เราได้กล่าวเตือนไว้ก่อนแล้วมิใช่หรือว่า ความเป็นต่างๆ ความพลัดพราก ความเป็นอย่างอื่นจากของรักของชอบใจทั้งสิ้นย่อมมี อานนท์ ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว เป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลย ดังนี้ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์ เปรียบเหมือนเมื่อต้นไม้ใหญ่ มีแก่นเหลืออยู่ ส่วนใดเก่าคร่ำกว่าส่วนอื่น ส่วนนั้นพึงย่อยยับไปก่อน ข้อนี้ฉันใด อานนท์ เมื่อภิกษุสงฆ์หมู่ใหญ่ มีธรรมเป็นแก่นสารเหลืออยู่ สารีบุตรปรินิพพานไปแล้วฉันนั้นเหมือนกัน อานนท์ ข้อนั้นจักได้มาแต่ไหนเล่า สิ่งใดเกิดขึ้นแล้ว เป็นแล้ว อันปัจจัยปรุงแล้ว มีความชำรุดไปเป็นธรรมดา สิ่งนั้นอย่าชำรุดไปเลย ดังนี้ ข้อนั้นย่อมเป็นฐานะที่มีไม่ได้ อานนท์ เพราะฉะนั้นในเรื่องนี้ พวกเธอทั้งหลายจงมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ อานนท์ ภิกษุมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะนั้น เป็นอย่างไรเล่า อานนท์ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ พิจารณาเห็นกายในกายเนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายเนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นจิตในจิตเนืองเนืองอยู่ พิจารณาเห็นธรรมในธรรมทั้งหลายเนืองเนืองอยู่ มีความเพียรเผากิเลส มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อม มีสติพึงกำจัดอภิชฌาและโทมนัสในโลกเสียได้ อานนท์ ภิกษุอย่างนี้แล ชื่อว่ามีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ เป็นอยู่ อานนท์ ในการบัดนี้ก็ดี ในการล่วงไปแห่งเราก็ดี ใครก็ตามจักต้องมีตนเป็นประทีป มีตนเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ มีธรรมเป็นประทีป มีธรรมเป็นสารณะ ไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสารณะ เป็นอยู่ อานนท์ ภิกษุพวกใดเป็นผู้ใคร่ในสิกขา ภิกษุพวกนั้นจักเป็นผู้อยู่ในสถานะอันเลิศที่สุด
พระตถาคตตรัสไว้กับพระอานนท์ว่า ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ย่อมเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา แม้แต่พระสารีบุตร ผู้เป็นเอตทัคคะ ก็ยังต้องดับขันธ์ไปตามธรรมดา แล้วเราจะไปหวังให้สิ่งใดอยู่ค้ำฟ้าได้เล่า เพราะฉะนั้น พระองค์จึงตรัสว่า จงมีตนเป็นประทีป มีธรรมเป็นประทีป มีตนเป็นประทีป ไม่ได้หมายถึงการพึ่งพาตัวตนที่ยึดมั่น แต่คือการกล้าที่จะหันมาดูใจของตนเอง ไม่วิ่งหนี ไม่หลงพึ่งสิ่งนอกตัวจนลืมพึ่งปัญญาของตน มีธรรมเป็นประทีป คือใช้หลักธรรมเป็นแสงนำทาง ไม่ใช่อารมณ์ ความเชื่อ หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เปลี่ยนแปลงได้ แต่เป็นความจริงแท้ที่ส่องทางใจ ใครที่ปฏิบัติอย่างนี้ พิจารณากายในกาย เวทนาในเวทนา จิตในจิต ธรรมในธรรม มีสติ มีเพียร กำจัดความโลภ ความโกรธ ความหลง คนนั้นแหละที่พึ่งแท้จริงจะปรากฏขึ้นในใจ พระพุทธองค์จึงไม่ฝากชีวิตเราไว้กับสิ่งภายนอก แต่ฝากไว้กับปัญญาที่เห็นตามจริงว่า ทุกสิ่งไม่เที่ยง ทุกสิ่งเสื่อมไปได้ และทางพ้นทุกข์ก็อยู่ในใจของเรานี่เอง เพราะฉะนั้น การพึ่งตน พึ่งธรรม ไม่ใช่การโดดเดี่ยว แต่คือวางใจบนความจริงแท้ ไม่หลงกับสิ่งนอกตัว เมื่อใดเราทำได้ เมื่อนั้นความกลัวจะเบา ความทุกข์จะคลาย และแสงแห่งธรรมจะส่องออกมาจากใจเราเอง
แล้วคุณล่ะ เวลาที่ใจสั่นไหว คุณกำลังพึ่งสิ่งนอกตัว หรือพึ่งปัญญาที่อยู่ในใจ ฝากกดติดตาม Topical Dhamma เพื่อธรรมะที่พึ่งได้จริง
เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องนี้กันด้วยนะครับ